สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบพ้อกับคำภูพะเลาะอีกเนาะค่ะ มื้อนี้คำภูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าส้มเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดคำภูพะเลาะกสิบ่รอช้าเนาะค่ะกสิเอาตัวดีตัวเด็ดไปฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะ กะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าส้มพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะน้าส้มค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้าส้มนี่ฝันดีแล้วค่ะก็เลยสิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของน้าชมเนาะค่ะว่าน้าชมนี่สิฝันจังใด สิมีโตดีโตเด็ดโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ก็ขอให้น้าชมนี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
มันไปไก่ทางแล้วสิตำ
มื้อนั้นก็ มาแต่ไร่แต่นาเนาะว่านนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็มากินข้าวกินอาบน้ำนี่ล่ะก็ปกติเฮานี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ ถึงเวลานอนก็นอนจั่งซี้ก็ มื้อนั้นก็ได้ฝันว่าอันนี้ ฝันว่าได้ไปย่างเลาะเล่นในหมู่บ้านในหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เห็นเพิ่นนั่งชุมนุมกันหลายๆคนเนาะ
ค่ะ
เห็นเพิ่นนั่งชุมนุมกันหลายๆคนแล้วก็ ลางคนก็ นั่งกินข้าวอยู่ลางคนก็นั่งคุยกันคือจั่ง ฉลองอิหยังนี่ล่ะ
คือเพิ่นมีการ
ค่ะ
เออ
มีงานหยังกินเลี้ยงกันจั่งซี้บ่
แม่น คือจั่งมีงานกินเลี้ยงกินหยังกันนี่ล่ะ
ค่ะ
เลยย่างผ่านไป ก็เลยเอิ้นถามเพิ่นพากันเฮ็ดหยังน้อแม่ใหญ่ก็เลยว่า
ธุรกิจอิหยังมานี่เบิ่ง
เพิ่นว่า
ไม่ถามเนี่ย
แม่ใหญ่ถูกเลขเพิ่นว่า
เอายังไปขายโรงเรียน
เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย ถามเพิ่นว่า เลขออกตัวใดล่ะแม่ใหญ่ว่า เพิ่นก็ว่า25เพิ่นว่า
มันว่าสองหาร
ค่ะ
แม่น
แม่ใหญ่ที่ถามนี่ รู้จักกันอยู่บ่คะ
บ่รู้จักกันแต่ว่าเป็น คือผู้เฒ่าโบราณนี่นะ
ค่ะ
ใส่ ชุดโบราณนี่ล่ะ เพิ่นก็นั่งอยู่เป็นกลุ่มไผกลุ่มมันล่ะเพิ่นก็นั่ง
ค่ะ
ผู้ มองที่เอิ้นถามนั่น เพิ่นนั่งคุยกันเรื่องเลขหั้นนะเพิ่นว่า
อ๋อ
อ๋อ
เออก็เลยเอิ้นถามเพิ่นว่านั่งว่ากันเฮ็ดหยังวะ
ค่ะ เพิ่นนั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ผู้เพิ่นนั่นนี่ผู้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก็มีอยู่ข้างๆกันนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าที่น้าชมเอิ้นถามนี่เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงแม่นบ่
แม่นผู้เฒ่าผู้หญิงเพิ่นก็นั่ง จับกลุ่มกันอยู่หลายคนอยู่ดอก5 6 7คนพู้นล่ะ
อืม
ก็เลยเอิ้นถามเพิ่น แบบว่า เอื้อนถามเพิ่นแล้วแม่ใหญ่พากันเฮ็ดหยังว่าบอกว่า เอ้า เพิ่นถูกเลขตัวล่ะเพิ่นฉลองกันเพิ่นว่า ก็เลยถามเพิ่นว่าเลขออกตัวใดล่ะแม่ใหญ่เพิ่นก็ว่า25เพิ่นว่าเอ้า
ค่ะ
อ๋อ
ก็ถามเพิ่นแล้วเนาะ วันนี้เจ้าของก็ ในความฝันน่ะ ก็ซื้อ25คือกันก็เลย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยว่าเอ้า ผมก็ถือตัวแม่ใหญ่ว่ะ
ค่ะ
ในความฝันเจ้าของก็ซื้อ25ไว้อยู่
ซื้อ 25ไว้อยู่
ซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่คะ
แม่น
ซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะซื้อจักใบคะน้าชมในความฝัน
ซื้อใบหนึ่งนี่แหละในความฝัน
ซื้อใบหนึ่ง
แม่น
ก็เลยดีใจบ่คะว่าเจ้าของถูก
<laughs> ก็ดีใจเนี่ย
ในความฝันนี่เนาะฝันว่าถือเด็กไว้ลอตเตอรี่
แม่น ครับ ถือลอตเตอรี่
ค่ะ
ผมก็ซื้อไว้อยู่ว่ะ
<laughs>
ก็ถือคือกันอยู่ตัวนี่ว่ะ
ค่ะในความฝันก็ดีใจ
ค่ะ
แม่นก็ดีใจ
เนาะค่ะ <laughs>
บัดนี้หลังจากนั้น ผู้เฒ่าเพิ่นได้ว่าหยังอีกบ่คะ
บ่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังนะ ก็ ย่าง ก็เลยย่างผ่านเพิ่นไปซื่อล่ะก็เอื้อนถามส่ำนั้นล่ะ
ค่ะ
ประมาณจักคนเนาะเพิ่นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ครับ แบบว่ามันมีหลายกลุ่มนะกลุ่มเพิ่น
อ๋อค่ะ
กินเลี้ยงกันก็มีกินข้าวกินปลานี่แหละก็มี
ค่ะ
ได้นับเบิ่งบ่ว่ามีจักกลุ่ม
ก็สิมีอยู่3กลุ่มครับ
สามกลุ่ม
สามกลุ่มเนาะ
แม่นมี3กลุ่ม
บัดนี้
ผู้เพิ่นนั่งกินข้าวก็มีกินเหล้าก็มีนั่งคุยกันก็มีจังซี่นะ
อ๋อค่ะ
ที่เอิ้นถามแม่ใหญ่กลุ่มแม่ใหญ่นั่น มีจักคนคะ
มีประมาณ7คนนี่ล่ะ
7คนเนาะ
แม่น เพิ่นนั่งคุยกันนี่ล่ะเพิ่นก็นั่งเป็นวงนี่ล่ะคุยกัน
ค่ะ แต่ว่าน้าชมนี่ก็ย่างนำทางแม่นบ่
ย่างนำทาง
เห็นเพิ่นชุมนุมกันก็เลยเอิ้นถาม
แม่น แต่ว่า ในความฝันนั่นเป็นผู้เฒ่าโบราณนะบ่แม่นว่า คือบ้านเราจั่งซี้นะเป็นผู้เฒ่าโบราณ
อ๋อ ผู้เฒ่าโบราณคือสมัยแต่กี้เนาะ
แม่นคือสมัยแต่กี้
ค่ะ แต่ว่าในความฝันนั่นก็ว่าเจ้าของถูกเลขเนาะ
แม่น
แต่คิดว่างวด วันที่1กันยายนนี่น่าสิมา25แม่นบ่
แม่นคิดว่าอยู่
ปกติแล้วเคยฝันแบบนี้บ่
มันก็ส่วนหลายก็บ่ค่อยฝันดอก
บ่ค่อยฝันว่าถูกเลขเนาะ
มีมื้อ แม่นบ่ค่อยฝันว่าถือ
สิฝันไปอย่างอื่นมากกว่า
แม่นฝันไปอย่างอื่น
แสดงว่าเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อแรก ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก็ เป็นแนวทางความฝันของน้าชมค่ะ เพิ่นก็ฝันว่า มีผู้เฒ่าว่า นั่งชุมนุมกันเพิ่นว่าเพิ่นพากันถูกเลขค่ะ น้าชมเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ซื้อ25ไว้คือกันใบหนึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นถูกค่ะ
อายุน้าส้มนี่จักปีคะ
38ครับ
38 ปีเนาะ
38 นั่งจับกลุ่มกันที่น้าชมเห็นก็สามกลุ่มเนาะค่ะ
สามกลุ่มแต่ว่า
แต่ว่ากลุ่ม
กลุ่มที่เอิ้นถามมันมีอยู่7คน
มีอยู่เจ็ดคน เป็นผู้เฒ่าเบิดเลยบ่
เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายปะปนกันนี่บ่
บ่ แบบว่ากลุ่มที่เอิ้นถามมันเป็นผู้หญิงเบิดนะแต่ว่ากลุ่มเพิ่นกินเลี้ยงก็มีผู้หญิงมีผู้ชายนะ
อ๋อเป็นผู้หญิงเบิด ค่ะ แต่ว่ากลุ่มที่แม่ใหญ่ที่เพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขนั่น ผู้ใหญ่แม่ใหญ่ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นถูกเลขมีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิง
เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงโบราณ
แม่น
ก็ให้ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะน้าชมเพิ่นก็ว่า น่าสิได้มีโชคล่ะค่ะ เพราะว่าฝันว่าเจ้าของถูกลอตเตอรี่คักๆล่ะค่ะ ฝันความฝันของน้าชมนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีนะครับ ก็มีแค่นี้แหละมัน
มีเท่านี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าชมหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของน้าส้มเนาะค่ะ น้าส้มในเพิ่นฝันเห็นคนนั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะค่ะ เพิ่นกินเลี้ยงกันเป็นกลุ่มค่ะ เพิ่นก็โสกันเรื่องเลขเนาะค่ะ เพิ่นโสกันเรื่องเลขน้าส้มก็เอิ้นไปถาม เพิ่นก็ตอบมาว่า25ค่ะ25อายุ ของน้าส้มก็38ปีเนาะค่ะ1 กันยา 2566ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้สุขโศกมันหมานนำลำรวยๆค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะค่ะ ให้เงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าค่ะ เขามาเห็นคลิปคำพูพะเลาะนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ